เออดียางอย่างนี้สัวไอ้ตัวแน่เไอ้ตัวน,น,อ,อ,อ,นอกเนี่ยถ้าไฟมาไอ้ตัวนี้ดินแน่ดิน,น,นสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนครับโกฟิช h i n g นะครับ,รบไปตกปลาวันนี้นะครับไม่ได้ไม่ไม่ได้มาตกปลากันแล้วนะครับเพราะว่าโควิดนะครับเพื่อนเพื่อนตกไปลาไม่ได้วันนี้จะพาพเพื่อนๆนะครับมา ดูวิธีการเอาต่อนะครับลังต่อเดี๋ยวเราจะขึ้นเอาต่อกันนะครับเดี๋ยวจะมีผู้เชี่ยวชาญน,นะครับมาเอาต่อนะครับเดี๋ยยังไงเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับนี่เราต้องรัดนะเ,ดเ,เพื่อการมันย้อนเข้าไปตอดขาเฮาอะอีกอะเดีุ๋ดไฟแล้วผมจะมนีแล้วเขา เดี๋ยวเราเอาไฟขึ้นมาประมาณนี้ถ้าไฟมันมันนะเนี่ยนะเดี๋ยวถ้เฮ้ยออกมาแล้วมันเหม็นมันเหม็นหนีก่อนนะครับหนีก่อนเอาเดี๋ยวเอา ไม right okay, no ่ใช okay. ่นะครับโอเคไม่ใช่เลยวันนี้วันน um ี้เปเาเนีัยไปเลยนะนี่วันนี้กูใส่เก็บแคปเขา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 ดีกูโตและเรียบร้อยเดี๋ยวเออไปก่อนไปก่อน เราต้องมาเอาตอนกลางคืนนะครับเพื่อนเพื่อความปลอดภัยนะโถห่างนะเฮ้ยจีกากินมาเดียวนี่ดูเมฆเลยข้างนอกนะไข่มาแล้วเพื่อนๆนะ เรียงดิ้นอยู่เลยโจอย่างมาใส่โซ่จานมาใส่ถาดอ่ะถาดอ่ะโอ้หเรีองเลยเรีองมันแถวเลยตัวนี้เป็นนุกแล้วนี่มันจะเป็นแมี่ถ้ามันขี้ฝาเป็นนุกถ้ามันขี้ฝาเป็นนุกอืมมันอืมันมากแล้วจะหยุดใจไม่อยู่อีกอีกสักตัวครับไม่ค่อยรู้รสชาติโปรเต็มนะที่กรุบกรอบเลยสดสดเดี๋ยวเอาล้างมันนะครับเพื่อนมานึ่งนะ เนี่ยนะครับให้มันสุกนะครับเนี๋ยมันมีก็ตายเลยส่เตสุดเี่ยเส็ตัวแล้วนะครับอืมนี่ อ่านะครับเพื่อนๆมันมีวิธีกินนะครับวิธีกินต่อนะอันนี้คือตัวอ่อนของต่อหัวเสือนะครับวิธีกินก็คือกัดมันจนมันจนเสื่ออีกอ่ตูดมาก่อนบีบเพรเลยเข้าไปงี้เพราะผมบีบเห็นไหมถ้าไอ้เตาอ่ะเนี่ยผมบอกเนี่ยเตาว่าบอกอ่อันนี้เป็นขี้มานะเพื่อนๆนะเรากินแค่ตัวขาวๆนะเพื่อนๆนะ้าหัวอืม ล้มันเอาออกก่อนนะครับ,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 บไม่งั้นมันจะโขบนะครับเมื่อกี้ก็กินไปสดๆเลยนะครับเรียบร้อย <c oughs> อร่อยแต่มันมันนะครับถ้าเอาใครมาอ,อยู่ตรงนี้กำทำงานช่วยกันหน่อยเออส่องไปส่องไปงห้เราไปเห <c oughs> ็นไหมยืน <c oughs> ข้างอาเรยืนข้างอาเรยนี่ ส่งไปมาอยู่แค่พี่โอเล่นี่อ่านี่เพื่อนๆไม่ผมไม่เคยกินนะครับคือนี่คือตัวต่อนะเพื่อนๆนะตัวเต็มๆของเขาเลยนะครับกินเขาบอกว่ากินได้นะกินได้ทั้งตัวนะครับเอาไม้เอาก่อนเอาเอาปีกออกก่อนนะครับเจาไม้เจาไม้เอาปีกออกก่อนไม่ต่อยปากไหมเนี่ยไม่ถ้าต่อยมาเรียกประการที่หนุนหลัง เหมือนแมงอย่างที่เหอนแมงมันเลยตอนตอนทอดก็ใส่เกลือนะครับใส่เกลือแล้วก็ใส่เหมือนมนมันเลยอ่ะรสด,ดีนิดนึงถ้าครบจะโกนมนันมันอย่างเดียวหัวอือมันมากอร่อยครับกินได้นะครับเพื่อนๆกินได้ถ้าคืนนี้ไม่กลับไปแล้วก็ไม่เป็นอะไรไปสักก่อนนะครับอากาศไม่ท้องไม่เป็นไร สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับกับการหานะครับเอาต่อหัวเสือนะครับออกมานะครับจากต้นไม้ในบ้านนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ